คือสตอเมืองใต้ครับ เมืองใต้มังคุดก็มีลำไยก็มี ลำไยก็มีนะครับ ลำไยหวานหวาน ขาดยืนหุ่น อันนี้เป็น กล้วยโกโด กล้วยโกโดครับผม ต้านมะเร็งต้าน ไขมันเกาะตับนะครับ เลือกเอาสินค้าใหม่ๆสดๆนะครับ สดทุกวันใหม่ทุกวันทุกเช้า ครับผม อ่ะเป็นแม่ค้ายืนหุ่น แม่ค้ายืนหุ่นสับลาบอยู่พี่น้อง ครับผม ลูกค้าอย่าลืมเด้อกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ นะครับ เพื่อได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ